The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย Corolla Altis ผลิตภัณฑ์อาหาร CP กลับเข้าสู่รอบ Battle ของ The Voice ทีมต่อไปที่จะขึ้น Battle กันก็คือทีมสิงโต ซึ่งลูกทีมของทีมสิงโตที่จะเข้ารับการฝึกสอนจากโค้ชและผู้ช่วยโค้ชเพื่อให้พร้อมก้าวขึ้นสู่เวที Battle ก็คือ คุณต้องกับคุณออกต้า
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจ
เขาเป็นคนที่มีความสามารถเยอะนะ เจอคนนี้เนี่ยโอ้โหเอาล็อกไปทำเป็นแบบลูกทุ่งอะเจ๋งเจ๋งถือว่าเจ๋งมากครับ
เรียกพี่ ได้ไหม
เขามีสายตาที่แบบสายตาพิฆาต สายตากระชากใจแม่ยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยเลิศอ่ะเอ้ยเก๋อ่ะชอบชอบ
พี่ต้องบอกว่าอยากพาเพลงลูกทุ่งนะตอนรอบบ่ายบอกว่าอยากพาเพลงลูกทุ่งไปไกลถึงบอลโลก
เลย
เราก็เลยจัดเพลงลูกทุ่งให้โดยมีผู้ช่วยโค้ชเป็นสากลเลยฝรั่ง นะฮะ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
ก็เลยเลือกเพลงลูกทุ่งมาเพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก็
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
มีดนตรีให้ด้วยเอาถึงเวลาตอนเขาซ้อมปุ๊บออกต้าไม่ battle เลยออกต้าบำบัดเราอยู่อะ บำบัดพี่มี่พี่มี่กระเจิงเลยกระเจิงเหมือนโดนบำบัด
เหมือนคนที่ ได้รับพลังจากโลกใบนี้มากเกินไปอะแล้วเขาจะแบบล้นแบบปริ่มออกมา ซึ่งมี่รู้ว่ามันเป็นความแบบตื่นเต้นแล้วมันหายขึ้นมาแบบเอาไม่อยู่อะ แล้วมี่ก็ชอบที่เขาเตือนสติตัวเองว่าใจเย็นใจเย็นแล้วเขาก็ร้องต่อทำนาเกลืออยู่แถวไหนอะแบบ <laughs> ดูอารมณ์ดี
ดูแดดไม่ร้อนดูแดดไม่ร้อนเป็นเหมือนนาเกลือในร่มนะ
เหมือนสาวเกี้ยวผู้ชาย ที่จริงๆเราต้องไว้
ผู้หญิงยุคใหม่
ยุคใหม่ใช่ไหมคะ
ก็เลยบอกว่าพี่ต้องเป็นแบบนี้แหละ ก็ไม่ต้องไปพยายามจีบออกต้าหรอกก็เดี๋ยวออกต้ามันพยายามจีบพี่ต้องเองอะ พี่ต้องเป็นพี่ต้องไป ออกต้าเป็นออกต้าไปเป็นแบบนี้เลย 2 3 ไป
วันนี้มาเที่ยวแถวดาวคะนองสวยแบบนี้เดี๋ยวให้แม่มาจองทำนาเกลือเบื่อไหมจ๊ะมาทำนาข้าวกับพี่เอาไหม
เป็นบุญของน้องที่พี่เข้ามาจากบอกตรงๆตกหลุมรักอยากรู้จักหนุ่มกาฬสินธุ์ฉันเช็คอินที่สมุทรสาคร
ไม่รู้มีแค่ขนลุกกับ ความกล้าแสดงออกของเขามั้งคะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะมี่แค่รู้สึกว่า ว้าวแล้วผู้ชายเขาอยู่เฉยๆแล้ว <laughs> ทำแบบมี่เลยรู้สึกแบบมี่เขินแทนผู้ชายอะเขินแทนต้องอะค่ะ
ถ้าพี่จะไปขอ พ่อจะว่าอย่างไร
น้องแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
ผมว่าเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเวอร์ชั่นต้อง and ออกต้าเนี่ยจะทำให้คุณสนุกมีความสุขไม่รู้ลืม
ต้องเปิดใจกับโชว์นี้ค่ะ แล้วคุณจะซึมซับความสนุก ชมมันด้วยความสนุกค่ะ
ไม่กดดันไม่ตั้งใจเกินไป ร้องให้ดูจริงใจที่สุดแล้วก็ร้องให้มันออกมาจากใจ ไม่ใช่เพื่อตั้งใจแค่ร้อง
เราต้องทำให้ดีที่สุดทำให้งานมันออกมาให้ดีที่สุด อยากให้โชว์เป็นโชว์ที่มีความสุขที่สุด
ของเราตอนนี้คือเราสนุกเต็มที่ในแบบของเราทำเต็มที่ เชื่อว่าทุกคนทำได้
การแข่งขันระหว่างหนุ่มสาวอารมณ์ดีจากทีมโค้ชสิงโต คนแรก หนุ่มนาข้าวเจ้าเสน่ห์คุณต้อง จะมา battle กับสาวนาเกลือสุดแซ่บคุณออกตา เริ่ม battle
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่ได้เจอคนงามคนงามบ้านอยู่ดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลุกไม่ จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนา เกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ พอจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนา ข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
วันนี้มาเที่ยวแถวดาวคะนองสวยๆแบบนี้ก็เดี๋ยวให้แม่มาจองชอบนาเกลือเบื่อไหมจ๊ะมาทำนาข้าวกับพี่เอาไหมอ่ะ
เป็นบนของน้องอาจจะไม่เข้ามาทักบอกตรงตกหลุมรักอยากรู้จักหนุ่มกาฬสินธุ์เชิญเช็คอินที่สมุทรสาคร
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ พอจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
โอ้โห เป็นหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือที่แซ่บมากๆเลยนะคะ โค้ชก้องเป็นยังไงบ้างคะดูแล้วโชว์นี้
มันเถิดเทิงมากเลยครับโชว์นี้ โอ้โห มันทำให้ผมอารมณ์ดีมากเมื่อกี้ก็ซึมๆอยู่นะครับ ผมรู้สึกฟูขึ้นมาตื่นขึ้นมาเลยนะครับ โดยเฉพาะ ทางบ้านของคุณน้องออกทานี่ ทำให้ผมแบบว่า เพลิดเพลินมากคุณพ่อใช่ไหมฮะ เป็นโชว์ที่สนุกมากครับ สิงโตจัดโชว์มาได้ถูกใจประทับใจแถมว่าผม happy มากครับวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณโค้ชก้องค่ะ โค้ชโจยบอยล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
โหเป็นเวอร์ชั่นหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ คือทางผู้ชายก็ พยายามจะเข้าด้วยความสุภาพ นะครับ คือ พี่ทำนาปลูกข้าว
เข้าด้วยความสุภาพ
น้องก็ทำนาเกลือ
เดี๋ยว คือนางไม่ได้เป็นนาเกลืออย่างเดียว นางเป็นนาพริกเกลือ มาถึงให้ข้าวมาจิ้มข้าวเหนียวมาจิ้มพริกเกลือได้เลยนี่
โอ้โห จริงๆแล้วกำลังดูเพลินๆแบบว่าจู่ๆก็ต้องละสายตาไปมอง พ่อต้าครับพ่อต้า พ่อต้า พ่อต้าแบบ โอ้โห แม่ แจ๋วอ่ะ นี่คือประสบความสำเร็จนะครับในการทำโชว์ออกมาคู่กัน ดึงตัวตนของตัวเองออกมาแสดงแล้วเป็นเสน่ห์ให้คนแบบว่าติดตาม ทำมันออกมาได้สนุกนะครับผมตอนนี้ก็ต้องสร้างความหนักใจให้โค้ชแล้วครับผม
ค่ะขอบคุณโค้ชโจยบอยค่ะ โค้ชสิงโตว่ายังไงคะ
หนักใจมากจริงๆ ผมชอบท่อนที่พี่ต้องร้องว่าถ้าพี่จะไปขอ พ่อจะว่าอย่างไรผมหันไปเห็นพ่อ
พ่อไม่ได้ว่าอะไรเลย
โอ้ สนุกมาก ผมว่าออกต้าเป็นตัวอย่างที่ดีมากบางครั้งศิลปินมีเสียงอย่างเดียว ก็ใช่แต่ว่ามันต้องมีอะไรใจข้างในนี้ด้วยว่า ฉันทำได้ฉันไม่กลัว ซึ่งเสียงหรือความสามารถมันพัฒนากันได้อยู่แล้วอะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วร้องเพลงได้ดีเลย
อืม
แต่ใจเนี่ยมันพัฒนากันยากถ้ามีใจแล้วอันนี้สุดยอด พี่ต้อง
ครับ
เป็นนักร้องมืออาชีพมากไม่น่าเชื่อว่าพี่จะทำธุรกิจอย่างอื่นผมเห็นพี่แล้วผมรู้สึกว่าพี่คือนักร้องอาชีพ เสียงพี่ขึ้นจมูกเหมือนคนเป็นหวัด ผมชอบมากผมนึกถึงวงโคเพล
ครับ
ที่เสียงเขาจะขึ้นจมูกหน่อยอันนี้เป็นเสน่ห์มากพี่ สร้างไม่ได้มันออกมาเองเสียงพูดพี่ก็เป็นแบบนี้เสียงร้องพี่ก็เป็นแบบนี้ ถ้าพี่ไม่ได้ไปต่อ อย่าทิ้ง ทำอะไรก็ได้ทำอัลบั้มขึ้นมาหรือ หาวิธีต่ออย่าหยุดร้องเพลงเพราะว่า พี่เป็นศิลปินได้ อย่างแน่นอน 100% ครับ เชื่อว่าทั้งสองคน ทำได้ ถ้าไม่หยุดทำมัน
ค่ะ ถึงเวลาที่โค้ชสิงโตจะต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
ถ้าผมจะต้องเลือก นักร้องสักคนหนึ่งที่เข้าไปผมขอเลือก พี่ต้องครับ
คุณต้องนะคะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณต้องค่ะ แต่ว่าคุณออกต้ายังมีโอกาสค่ะ เพราะว่าโค้ช เดี๋ยว steal สองท่านเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับเจ๊
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมและโค้ชโจยบอยค่ะ
ครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่โจ้
โอ้โห ถามโค้ชเจนนิเฟอร์คิมก่อนเลยค่ะทำไมถึงได้ steal คะ
เขาเป็นคนสายพันธุ์เดียวกันดิฉัน เพียงแต่ดิฉันไม่สวยเท่าเขา ดิฉันไม่สามารถจะพลิ้วเป็นพญานาคได้ขนาดเขา ดิฉันเป็นผีเสื้อสมุทร เขามีเสน่ห์ คือณ เวลาเนี้ยเขาอาจจะได้โชว์ step โชว์อะไรเยอะมากกว่าการโชว์ร้อง แต่ถ้าเขามาอยู่ทีม โค้ชคิม คนจะได้เห็นศักยภาพในเรื่องของการร้องของเขาที่มาจากการโพสต์ รับรองได้ว่าออกมา perfect แบบไปอยู่ทีมอื่นแยะ
โค้ชโจยบอยว่ายังไงคะ
คือผมว่าถ้าหลาย ๆ คนดูช่วงเนี้ย คงจะสงสัยว่า ผมกับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมทำไมถึง steal แบบว่าเราต้อง steal คนที่ร้องเพลงอลังการไม่ใช่เลย ร้องเก่งกับร้องได้ใจเนี่ยมันคนละแบบกัน
ร้องเก่งฝึกได้ ร้องแบบมีเสน่ห์ร้องได้แบบนี้แบบมีเสน่ห์เนี่ยมันฝึกไม่ได้มันต้องมาคนนั้นมาเลยมาเองเลย
มันฝึกไม่ได้ จริง ก็เลยคิดว่า ไปอยู่ด้วยกันดีกว่า
ค่ะตอนนี้ค่ะถึงเวลาที่ออกต้าจะต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะให้ใครเป็นโค้ชคนใหม่ของคุณออกต้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดออกต้ามานะคะ ออกต้าขอเลือก ออกต้าขอเลือกพี่คิมนะคะ เพราะว่าสายตาเชิญชวน
แต่กี้มันเต้นว่าอะไรนะ เต้นไม่ได้ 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 โค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะคะคือโค้ชคนใหม่ของคุณออกต้าค่ะ
ช่วงหน้าคู่ battle จากทีมโค้ชก้อง
ไม่จริงใจต่อกัน
สักครู่